ลุงนี่ก็จะแม่นสบายเนาะ โอ้ย แทนที่ว่าออกมาให้มาหน้าน้ำกันสิมาตัดหญ้าซอยกันเนี้ยก็บ่ได้เนาะ โอ้ยแล้วนอนเว้นเซยอยู่ มึงรู้เหรอ ไปตัดหญ้าใกล้สิแล้วแล้วพุ่นน่ะพูดตัดอ้อมเถียงอ้อมหยังจนสิแล้วล่ะ ลุงยังนอนเว้นเซยอยู่ โอ้ย แก้แค้นมันก็นะเฮ็ดเสียนเพิ่นจักบาทมันก็นะ เมืองหาก้อนหินดีๆก่อน หาก้อนหินเลี้ยงหาก้อนหินก่อน ก้อนหิน นี่ละก้อนนี้ละอ๋อ
แล้วนอนหลับอยู่ที่ผู้ใดเนาะ เอาวะ เออ เอา เอา
ไม่ยังล่ะ
แม่นเจ้าอยู่บ่มาดึกก้อนหินใส่ข่อยเมื่อกี้นี่
บ้า
ฮะ
บ่แล้วเนาะดึกก้อนหินหยังเลย
เออมันเจ้าสิแม่นไผมีอยู่สองคนหนึ่งไหม
บ้าบ่ได้ดึกนี่ล่ะลุง
โอ้ยเจ้ากลั่นแกล้งข่อยคักเลยแนวนี่
โอ้ยบ่ได้แกล้ง
โอ้ยคนกำลังนอนแสบๆไหม
โอ้ยไผสิแกล้งเจ้าอยู่นี่น่ะ
หรือหรือขี้หินมันถือกัน
สงสัยขี้หินนี่ละมั้งมันก้งไปเลย
มันถือกันเนี่ยมันละฟ้องไปบ่ฮะ
โอ้ยบ่ได้แกล้งเด้อลุง
โอ้
มันถือก้อนหินไปเองเด้อบ่ได้เฮ็ดเด้อบ่ได้เกี่ยวเด้อ
Oh my god.